ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเข้าสู่รายการที่พูดเลยว่าฮิตที่สุดในประเทศตอนนี้อ่ะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่รายการ Sharemate แนะนำตัวก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโฟลตธนกรโพวิจิตรนะครับผมก็ทั้งรายการนี้คือผมเจ๋งสุดใช้คำนี้ดีกว่า
ต่อมานะคะ สวัสดีค่ะ เฮเลนนะคะ จากเพจเฮเลนเฮกนะคะ
สวัสดีครับโฟกครับติดตามกันด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ จูนค่ะ
สวัสดีครับผมโบ๊ทครับผมก็ตามได้ที่เพจรันวินครับเกี่ยวกับเรื่องวิ่งครับ
อืม
เล่น
รันวิน
ประเด็นวันนี้เราขอยกให้เฮเลนเป็นเจ้าแม่
อ่า
โอเคทุกคนคือนี่ไปได้ยินมาไปแอบได้ยินเขาซุบซิบนินทามาหลังกล้องก็คือเขาบอกว่าประเด็น topic ที่เราจะคุยกันวันนี้แม่งโคตรเป็นอะไรที่แบบ เหมือนถูกสร้างมาเพื่อเฮอะอะไรแบบเนี้ยหัวข้อที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะคะนั่นก็คือตัวตนบนโลกออนไล
อ่างั้นเหมาะกับเขาจริงๆผมพูดเลยว่าถ้าเกิด
น์
topic เรื่องนี้นะต้องเฮเลนคนเดียวเท่านั้นงั้นทุกคนเงียบเลยนะฮะเฮเลนพูดคนเดียวครับปิดไว้เลยครับผม
เหงา
ไม่เพราะพี่เฮเลนคือ GM
หยุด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 พูด
แล้วโซเชียลมีเดีย หลักปัจจุบันของแต่ละคนคืออะไรแล้วพยายามจะสร้างตัวตนแบบไหนเข้าไปอยู่ในโซเชียลมีเดียขอเป็นเฮเลนกับจูนก่อนเพราะจริงๆจูนมีตัวตนอยู่บนโลกโซเชียลมีเดียระดับหนึ่งเหมือนกัน
ใช่จูน
เขามีช่อง YouTube นะ
เขามี
พี่เลิกทำไปแล้ว
FC นะเขามี FC นะผมจำได้ดี
พี่รู้ได้ไงคะ
อ่ะเฮเลนก่อน
ไม่รู้พี่พูดไปงั้นแหละ
อ๋อ <laughs> พี่ทำเหมือนรู้
โซเชียลมีเดียหลักนะคะที่เฮเล่นอยู่ก็คือจะเป็นเพจ Facebook ก็คือเฮเลนเฮก
แล้วตัวตนที่เราใส่ลงไป
ตัวตนนี่คือพยายามว่าจะเป็น
GM
ไม่โออีฟอส
<laughs>
ก็คือตัวตนเนี่ยเฮพยายามที่จะแบบเป็นตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าการเป็นสตรีมเมอร์ค่ะด้วยความที่คู่แข่งมันเยอะ
ครับตี
อืม
แล้วก็ถ้าเราพยายามไปเป็นเหมือนใครสักคนหนึ่งอะเราจะต้องพยายามเป็นเหมือนเขาตลอด
อืม
แล้วก็ถ้าวันใดวันหนึ่งอะเราไม่สามารถพยายามที่จะแบบเป็นใครคนหนึ่งที่ไม่ใช่เราได้ตลอดอะมันต้องมีหลุดบ้างเฮไม่อยากให้ถึงวันที่เฮหลุดแล้วก็แฟนคลับที่ตามมาแล้วแบบอ้าวไม่เห็นไม่
อ่า อ๋อ
แบบไม่ใช่คนนี้นี่
อ่า
ไม่ใช่แบบนี้นี่ตอนตามไม่ใช่แบบนี้นี่เฮไม่อยากให้แบบมันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะแต่แบบเฮอยากให้แบบเขาตามเราเพราะเราเป็นเราจริงๆแล้วก็คือสิ่งที่
อืมอืม
unique ที่สุดก็คือเราอะค่ะพยายามเป็นเฮเลนเฮกซ์นี่แหละค่ะ
อ่าคือหมายความว่าในเพจคุณ identity คุณคือชัดเจนมาก
ใช่พอแบบเห็นปุ๊บก็คือรู้เลยว่าเฮเลนเฮก
เฮเลน เอาจริงๆอันนี้ผมเห็นด้วยฮะเฮเลนเป็นคนที่เพจ identity ชัดเจนมากเพราะว่าเพจอื่นเนี่ยเน้นกดไลค์เพจเฮเลนเน้นกด retweet ซะเป็นส่วนใหญ่
เอาดีๆป้าอีโพสอี
ใช่ใช่
จูล่ะ
จูน
มันจะแยกออกเป็นอันที่จูนเล่นเองเป็นหลักกับอันที่จูนแบบว่าอยู่กับมันมากกว่า เพราะว่าจูนทำงานเกี่ยวกับแบบทำเพจ Facebook ใช่ไหมคะจูนก็จะเล่น Facebook เยอะที่สุด แต่ว่าใน Facebook ของตัวเองอะไม่เคยโพสต์อะไร แต่ว่าจะเล่นเพราะว่า
เป็น IO เหรอฮะไม่ไม่เป็นเน้น
ไม่ใช่คือเล่นเพราะว่าเราต้องเสพข่าวอะค่ะเพื่อที่จะรู้ว่าเราจะลงอะไรให้ลูกค้าบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าช่องทางที่จูนเล่นเพื่อสร้างตัวตนจะเป็น
อ๋อ อ๋อ
Instagram มากกว่าค่ะ เพราะว่าจูนเป็นเด็กสายศิลป์จูนก็จะชอบอะไรที่แบบเป็นรูปภาพเป็น
เดี๋ยววันเด็กสายศิลป์คือเด็กศักดิ์สิทธิ์เนี่ยฮะแบบหมายถึงว่าเส้นสายนู่นนั่นยกมือไหว้ซัก
โหยโฟ ร์ เล่นของใส่แม่งเลยนี่เงียบๆดิ
<laughs> เห็นกระแสร่างทรงกำลังมาไง
อ๋อค่ะก็จะชอบเล่น
ต่อ
Instagram เพราะว่าชอบเสพพวกศิลปะ พวกแบบว่า artist ส่วนมากก็จะอยู่ใน Instagram ซะส่วนใหญ่ก็เลยชอบเล่น
แชร์ผลงาน
อืม
ใช่ใช่
ใดๆ
แต่จากการแต่งตัวน้องก็รู้นะว่าน้องเป็นคนแบบดูแบบเป็น artist มีความเป็นแบบนั่นนิดนึงอะไรอย่างนี้
คือบางทีไม่ค่อยอยากอ่านแบบว่าคือจูนเป็นคนจิตใจอ่อนไหวมากเลยนะ
art ติด
จริงเหรอ
แล้วจูนแล้วบางทีจูนอ่าน
โหแล้วพลาดมากนะที่นั่งข้างกูเนี่ย
ไม่ไม่คือจูนจะ
พวกน้องฝันร้ายอ่ะ
เออ
พยายามแบบว่าไม่ค่อยอ่านข้อความอะไรให้มันมากยกเว้นเรื่องงานนะคะ ก็เลยชอบ Instagram เพราะว่ามันได้เห็นรูปมากกว่า
อ๋
ใช่ มันจะเน้น
อ่า
อ
ใช่
คือเลื่อนสมมติว่าเห็นรูปพวกพี่อย่างเงี้ยเลื่อนผ่านละ คือไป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 
ไม่ น้องแวะกดอยู่แวะกด report
<laughs> ไม่ค่ะประมาณนั้น
เออ ได้งั้นก็ฝากน้องจูนไปกด report เพจเฮเล็กให้พี่ด้วย
ก็ยังไม่จบกับกู
จะได้มีคนหลายคนจะได้ไม่ซ้ำกัน
ใช่แล้วมีคนหลาย อ่ะแล้วอย่างของพี่อ่ะ
ของผมจะเป็นส่วนใหญ่ใช้ Facebook ส่วนตัวเป็นหลักแต่ว่าเพิ่งทำเพจเกี่ยวกับวิ่งได้ประมาณปีหนึ่ง
อ่า
แต่จริงๆแล้วคือวิ่งวิ่งมานานนานมากแล้วแต่ว่าเพิ่งคิดว่าอยากจะลองทำดูก็เลยลองทำแต่จริงๆพอทำแล้วอ่ะผมก็รู้สึกว่ามันไม่เหมือนทำเพจเกี่ยวกับวิ่งอ่ะเหมือนเราแค่เราทำเพจที่แบบว่า
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะมึงขำอะไรก่อนเขายังไม่มีดอกไหนให้ตลกเลย
กูกำลังนึกภาพว่าเพจวิ่งมันจะลงคอนเทนต์อะไรวะแบบวิ่งยังไงให้เขาตามไม่ทันแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดึงสร้อยยังไงให้สร้อยไม่ขาด
ไม่ใช่ เห็นมิจฉาชีพ
ทำเห็น คนละวิ่งนะ
ไม่มันก็มีเทคนิควิ่งซอฟต์เข่าไปวิ่งที่ไหนดีอะไรอย่างงี้ดิ
อ่า แบบว่า
งวดนี้วิ่งอะไร
บางทีเจ็บ
เอ
ดี
โอ้ยนั่นคนละวิ่ง
อ แล้ววิ่งแบบไหนคือหนีตำรวจได้เร็วที่สุด
พี่สุดพี่จุดไฟ
เนี่ยแล้วเดี๋ยวมันก็ไม่หายขำแล้วคราวเนี้ย
ยังไงก็สเปนเลย
พี่จุดไฟ
อ๋อไม่ใช่
คือเห็นเครื่องแบบปุ๊บก็
อ่ะ
อ่าพระ
บางทีเราได้ยินไซเรนเราก็ไม่ต้องละ
อ๋อไม่ต้องหันมองห้ามหันมอง
ไปก่อนใช่อย่ามอง
คือถ้าเกิดหันหลังปุ๊บมันจะช้าลงถูกไหมฮะเห็นอะไรสีกากีกากีปุ๊บไปก่อน
ใช่ครับ เพื่ออะไรครับเนี่ย
ก็คือตัวตนของพี่โบ๊ทเนี่ยก็คือจะออกแนวให้ความรู้แล้วก็เอาความชำนาญของตัวเองเนี่ยมาเป็นเหมือนเป็นประโยชน์ให้กับคนคนอื่นๆ
ใช่ใช่
ผมว่าเพจคุณสองคนน่า
ก็คือจะ
collab กันนะ
collab ก็แล้ว collab อะไรก่อน
ไม่ได้ อ่ะก็มึงทำสตรีมเมอร์ไง
ระหว่างวิ่งก็แต่งหน้าด้วยแล้วก็เล่นเกมไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่สตรีมเมอร์เล่นเกมก็อาจจะแบบ collab กันแบบคอนเทนต์แบบ
วิ่งไปด้วย
เกมที่มันเกี่ยวกับการเล่นกีฬาอะไรอย่างงี้แล้วมาวิ่งด้วยกันได้อะไรอย่างงี้ไง
มึงอย่าเข้าเดี๋ยว
เอ้า กูสายช่วยคิดเดี๋ยวนี้เขามี Wii Fit เดี๋ยวนี้เขามีไอ้ Ring Fit อะไรกันก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันมีแอปไนกี้ที่มันเก็บแต้มเก็บอะไรอย่างนี้ได้
เก็บแต้มด้วยเหรอ
มีเก็บแต้มแลก
ใช้คำว่าเก็บแต้มนี่มันแบบ
ครับ เน้นวิ่งรอบสวนลุมไงเก็บแต้มได้อยู่
ค่ะ
อ่ะต่อครับโฟกครับ
โซเชียลมีเดียหลักเหรอ Facebook IG ก็หลักเหมือนกันแต่ว่ามันจะคนละอย่างกัน Facebook คือจะอยู่ กับแชร์อะไรที่เราชอบ
ข่าวสาร
ไม่แต่เอาจริง
ไม่ส่วนใหญ่ไม่ใช่ข่าวสาร
แชร์วงเล็กวงใหญ่อะที่เราเล่นอยู่
ก็ใหญ่อยู่เดือนละ 80,000
อุ้ยพูด
ไม่
ดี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 
เลย
แต่เอาจริงแล้วอ่ะเฟซบุ๊กกับ IG อ่ะเหมือนมันก็ลิงก์กันอยู่แล้วป่ะไม่อย่างผมอ่ะลงรูปอ่ะผมก็ลิงก์เพื่อจะให้รูปมันไปโผล่ที่ไอ
อ๋อแต่ feed เอาอย่างงี้พี่โบ๊ท
จาก IG ไปส่งเพจ
feed ที่มันขึ้นมาให้เราเห็นอะคนละแบบเลย
อ๋อใช่ใช่ใช่แต่
อ่า
Facebook มันจะดีอย่างตรงที่ว่าบางทีได้เขียนได้อะไรยาว
อ่า
ส่วนใหญ่พวกแชร์อะไรขำๆอ่ะ
ม
แชร์แบบ
ีม
แชร์ตลก
ที่เที่ยวรูปผู้ชาย
แชร์แบบอ่อยผู้ชายบ้างอะไรเงี้ยแชร์แบบ
อ่า
แต่ว่า IG คือเน้นลงรูปหลอกผู้ชาย
ใช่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 เออเป็นเหมือนกันเลยอ่ะเออได้
เท่านั้นเลย
ๆอันนี้สายมุ่งสายมุ่ง
IG ไม่ได้ลง
สายมุ่งเขาพุ่งไปทางเดียวพุ่งไปทางเดียว
พุ่งหา
ส่วนจริงๆตัวผมเนี่ยผมก็เป็นคนไม่ค่อยติดโซเชียลเท่าไหร่ครับผมไม่ค่อยเล่นโซ
ยังไงครับ
อ๋อมึงอะไรของมึงอ่ะแล้วมึงเอา
เชียลอื่นๆเท่าไหร่
อาถ่ายรายการอยู่ครับ
อ๋อโอเคโอเค หยอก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 ถ้าเกิด social network ที่เอาจริงๆเอาพูดกันแบบแปลมาตรงไปตรงมานะผมเป็นคนที่ไม่ได้ joy กับ social network ขนาดนั้นว่าเอาจริงๆแล้วอะถ้าเกิดถามว่า addict ติดกับ social network ไหนแล้วชอบอันไหนมากที่สุดผมแม่งดันชอบ TikTok ว่ะ ผมรู้สึกว่า TikTok แม่งคือผมมาติดสมัยก่อนมันจะมีแอปชื่อ Vine ใครเคยเล่นบ้าง7วิอ่ะ
เลอเคยกล้ามาจาก TikTok แหละ
Vine สมัยก่อนมี Vine ใช่ไหมผมรู้สึกว่า Vine แม่งเป็นสิ่งที่ดีมากไอ้กูรู้เรื่องต่างๆนานาจบภายใน7วิได้ TikTok มันไม่ต่างกันส่วนผมรู้สึกว่า TikTok ที่ผมชอบเพราะว่าตัว TikTok เองหนึ่งคือแม่ง represent บางอย่างในตัวเราได้ง่ายคนทำคอนเทนต์มา present เรานู่นนี่นั่นพี่เชื่อไหมผมไม่เคยคิดว่าผมต้องมานั่งรู้ว่าคนในคุกทำงานยังไงจนกระทั่งได้มาเจอ TikTok ของบรรดาแบบสายไอดอลสายคุกอะพี่แม่งมานั่งสอนว่านี่นะการซ่อนโทรศัพท์ในคุกนะแม่งซ่อนยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ อ๋อเออเคยเห็น อ่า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 
พูดเลยนะฮะ
ทำไมถึงอยากรู้อะไรพวกนี้
ไม่ก็ไม่เคยคิดว่าจะอยากรู้เหมือนกันแต่จนกระทั่งว่ารู้ไว้ก็ดีเหมือนกันเพราะกูเนี่ยก็สุ่มเสี่ยงใกล้เข้าไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อ๋อ เฮ้ยงั้นเดี๋ยว
อ๋อน่าจะเสพเพจพี่เยอะมั้ง
เรา เออพร้อมกันเลยนะ
วิ่ง
เกมกันไปไอ้บ้าเอ้ย ก็เลยต้องใช้นั่นมากกว่า
อันนี้ทุกคนดูชีวิตโซเชียลมีเดียกับชีวิตจริงเหมือนตรงกันเกือบหมดเลย ยกเว้นที่โฟลบอกว่าก็สร้างตัวตนระดับหนึ่งอะไรเงี้ยคำถามคือเราจะเห็นแบบว่าชีวิตของคนบางคนอย่างแบบที่เคยมีข่าวอะที่เป็น
ค่ะ
ไอดอลเกาหลีที่มีชีวิตบนโลกออนไลน์อีกแบบหนึ่งใช้ของแพงๆแต่จริงๆแล้วเป็นของปลอมอะไรเงี้ย
อ่า
คิดว่าทำไมแบบเราคนบางคนถึงสร้างชีวิตบนโลกออนไลน์กับออฟไลน์ไม่เหมือน
อันนี้สำหรับเฮนะจากประสบการณ์เลยนะเฮแบบอยู่ในสังคม
เล่นมา
social network แบบแล้วก็เป็นที่รู้จักจาก social network มาด้วยความที่เป็นลูกครึ่ง
อืม
แล้วก็แปลกสมัยก่อนย้อนกลับไป
เอ้ยแต่เขาเป็นเน็ตไอดอลเขาเป็นสายแบบดัง
สมัยนั้นอะคนที่เป็นลูกครึ่งอะคือของแปลก
ใช่ไอดอลชลบุรี
อ่ะ yes เหตุผลที่คนเขาต้องสร้าง image ให้มันต่างกันระหว่างออฟไลน์กับออนไลน์อะเหตุผลที่อันนี้สำหรับเฮนะคะ วงเล็บ คือเพราะเขาอะเข้าใจธรรมชาติของออนไลน์ว่า เพราะคนบนโลกออนไลน์อะยังไม่รู้จักเราเลย เผลอๆไม่เคยรู้จักเราด้วย ไม่รู้จักแม้แต่ทั้งชื่อเรา แต่ว่าเขาจัดเราเร็วมาก
เออ
ถ้าใครไม่อยากโดนจัด เร็วๆแบบหรือว่าจัดโดยไร้เหตุผล หรือว่าจัดอะไรที่เราไม่ได้ทำอะค่ะ ซึ่งเฮโดนบ่อย เราก็ต้องสร้าง image ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบว่าหลีกเลี่ยง conflict เรื่องการโดนจัดขึ้นกันแบบโดยเร็วอะพอมาเปรียบกับโลกออฟไลน์ของเราอะเราจะเราคนรอบตัวเราด้วยคนที่แบบรู้จักเรา
อืม
แล้วก็จะรู้จักเราแบบสนิทหรือไม่สนิทอย่างน้อยๆอ่ะเขาก็รู้จักเราแล้วเขาก็เห็นว่าเหมือนเขาเห็นหลายมุมมากกว่าบนจออะค่ะ จอมันเป็นแค่แบบ get ปะมันก็คือจอแบนๆน่ะ
อืม
นั่นแหละแต่ว่าชีวิตจริงอ่ะเขาก็จะเห็นมุมที่แบบมุมซีเรียสเรา
อืม
มุมอ่อนแอเรา มุมเฮฮาเรา มันไม่ใช่แบบว่ามันไม่ใช่คลิปเดียวโพสต์เดียวแล้วจัดเราเลยอ่ะ
อื
get ปะดังนั้นนั่นคืออาจจะเป็น
ม อืม
protection ของเขาที่แบบว่าเขาต้องป้องกันตัวเอง เขาก็เลยสร้างตัวตนอีกแบบหนึ่งขึ้นมา
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์นะครับคลิปนี้นะฮะ พูดไม่เหลือเลย อ่ะพี่พศ
โอเค
ค่ะ
เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ คือฟังเฮเลนพูดจน
เนี่ย แม่
ทำไม
แบบว่าเฮ้ยเมื่อกี้เขาถามอะไรวะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ
งตอบ
อืม
บางทีอาจจะไม่ได้สร้างแต่ ทำทำไมต้องลงวะ
อ่า
อยากทำงานอยู่ต้องลงวะ
อ่าก็ไม่จำเป็น
เข้าใจปะคืออยากลงแค่ว่าเฮ้ยกูไปเที่ยวมาเฮ้ยวันนี้กูกินของดีถูกปะ
แต่จูนเพิ่งลง Instagram เมื่อกี้นะตอนทำงานอยู่
อ่ะใช่
ครับ
เอ้ยเจอไอ้โฟร์อะไรอย่างเงี้ย
เออคือแบบว่าหมายถึงว่ามันแบบว่าถ่ายทอดด้านเดียวอ่ะ
กินในโฟเฟน
ครับ
แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า ไม่รู้ สรุปกูรู้หรือไม่รู้วะ
อ้าว
เออ
ไม่ก็ความหมายของพี่คือมันก็ไม่จำเป็นต้องโชว์ทุกเรื่องก็ได้โชว์แค่เรื่องที่อยากโชว์เหมือนที่ผมบอกอะ
ไม่ ใช่ใช่ใช่แต่มันอยากโชว์ใช่มันอยากโชว์ด้านเดียวอยู่แล้วมันไม่มีใครหรอกว่าโหยวันนี้ทำงานหนักจังดูดิกูต้องแบกท่ออย่างเงี้ย
เออ อ่า
เออแต่ก็มีนะคนที่ลงอย่างนั้นแบบเพื่อเรียกร้องความเห็นใจมันแล้วแต่คอนเทนต์คนที่อยากจะไอ้นี่
ใช่ มัน อ่าใช่ มันก็คนเราก็เหมือนเพชรนะครับผมมันมีหลายมุม
ใช่ครับ
<laughs> เพชรมันก็มีอ่ะขำอะไรกับเพชรเนี่ย
เอาอีกแล้วกูมาอีกแล้ว
อ่ะจูนผมพูดเลยว่าจูนน่าจะตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีเพราะจูนคือคนที่อยู่ใกล้ชิดกับคนที่อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะมาก
ถ้าเอาเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับ marketing ก่อน จูนอ่ะจะจูนรู้สึกว่าโลกออนไลน์มันเสียงดังมาก เอาอย่างเงี้ยทุกวันเนี้ยเราอยู่ด้วยกันเนี่ยการที่เราจะพูดจะให้คนทั้ง5คนเนี้ยรู้สึกโอเคกับเราอ่ะก็ยากแล้วถูกไหมแต่ว่าให้เราตะโกนไปอ่ะมันยังดังได้แค่แบบแวบหนึ่งแต่ออนไลน์ก็คือพูดทีคือทั้งโลกใช่เสียงมันดังมากแม้แต่เราแค่แบบทำอะไรเล็กๆน้อยๆก็เลยเป็น
เราก็เลยต้องใช้เสียงคิด อย่างนี้ใจ
โอ้ย
พูดเล่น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 แฟนคลับเข้ามาโจมตีกูอีกขอโทษขอโทษแซวเล่นๆนะครับผมมาต่อฮะ
โอเคค่ะ ค่ะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของ Marketing อ่ะจูนรู้สึกว่าเหตุผลว่าทำไมจูนถึงทำคลิปแบบนั้น
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง อันเดียลิแซดค่ะ
เพราะ คนดูอยากดูแบบนั้นแต่ว่าจูนไม่ได้รู้สึกว่าอันนั้นไม่ใช่จูนนะแต่คนเราก็เหมือนเป็น
อ๋อ
เริ่มแล้ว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 
เริ่มแล้ว
ดีฮะ
เริ่มติดเชื้อกูไปหมดแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
คนเราก็เหมือนเพชร
คนเราก็เหมือนเพชร
คือเราก็เลือกที่จะหยิบด้านที่คนดูเขาชอบเราอะไปให้เพราะว่าเรารู้ว่าเขารอดูเราอยู่ด้านนั้น
อืม
ไม่ใช่ว่าเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบเราในด้านนั้นแต่เราเอาด้านแบบว่า หยาบคายไปให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแวะมาด่ากูเฉยเลย
แวะมาด่ากูด้วยเนี่ยตอนเนี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่หมายถึงหนูอะไรอย่าง
อ๋
เพราะว่า
เงี้ย ใช่
อ
มันมีหลายด้าน
แต่ ถามว่าหนูเคยพูดแบบคำหยาบไหมอ่ะเอ้ยก็พูดชีวิตนี้เราก็ต้องพูดอยู่แล้วเราต้อง
เพราะคนเราเหมือนเพชร ปกติคำหยาบจูนพูดคำหยาบว่าอะไรคำหยาบอะไร
พี่
ไอ้บ้าเอ้ย
ลองพูดมองหน้านะแล้วก็พูดอ่ะ
ไอ้บ้าไอ้บ้า แค่หนึ่งคำ ขอแค่หนึ่งคำหนึ่งคำหยาบมา
คือหนูเห็นหน้าพี่แล้วหนูนึกถึงแบบ
ขอแบบเน้น
คำเดียวเลย
คือ
ปาลัดขี
ประหลัดขีกครับเยี่ยมฮะ
อันนี้คือหยาบคายแล้วเหรอ
หยาบคาย
ก็พี่บอกว่าคำนี้พูดได้ใช่ไหมคะในความหมายเดียวกัน
อ๋
ก็คืออ๋อ
ๆ
อ
คือน้องจะหมายความว่าผมเนี่ยเป็นคนนำความโชคดีมาให้กับร้านค้าเขาเลยด่าผมว่าประหลัดขีกอ๋อโอเค
อ๋อ ไม่เขาด่ามึงคุย
ถ้าเราเลือกที่จะมาเพื่อแล้วแต่จุดประสงค์ด้วยบางคนอยากแบบอยาก เอาตัวเองออกมาเพื่อให้คนรู้จักเราแต่บางคนอยากแบบเพื่อหาเงินหรือบางคนอยากเพื่ออะไรก็ตามเนี่ยก็เขาก็จะเอามุมนั้นของเพชรอะค่ะมาออก ใช่ประมาณนั้น
เพราะคนเราก็เหมือนเพชรนะฮะผม
โอเคค่ะ
เป็นเพชรกัญญา
อ๋อจูนกำลังจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ตัวตนที่แตกต่างมันอาจจะเป็นมุมที่เราไม่รู้เฉย
แต่ผมเก็ตความถามของพี่นะคือพี่ความถามคือว่าทำไมต้องพยายาม
ๆเออ
ผมมองว่า
ออนไลน์ออฟไลน์ทำไมไม่เหมือนกัน
เรื่องนี้จริงๆมันไม่ได้ผิดที่พี่ไม่ได้ผิดที่ตัวบุคคลอย่างเดียว
ใช่
ไม่ผิดที่สังคมรอบข้างที่แม่ง่เกิดขึ้นในระบอบของทุนนิยมที่มันเกิดขึ้นของโลกใบนี้ฮะพอสังคมมันกลายเป็นระบอบทุนนิยมที่มันทำให้คนถูกผลักดันให้ว่ามันต้องอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่น
ใช ใช่ ใช่
อืม
ซึ่งในทางกลับกันแล้วอ่ะ mindset ว่าอยากได้อยากมีแม่งไม่ผิดนะเว้ยในมุมผมนะแต่ผมมองว่า
อืม
ด้วยพื้นฐานของเศรษฐกิจและพื้นฐานของมนุษย์หลายๆอย่างอ่ะมันทำให้ความเข้าใจแบบผิดมันเกิดขึ้นและเรื่องเหล่านี้ไม่เคยถูก
ใช่
put in ลงไปในการศึกษาว่าเราควรจะต้องใช้ชีวิตยังไงคนก็เลยกลายเป็นว่าอยากได้ยอดไลค์เพราะว่าคนนี้แม่งยอดไลค์เยอะกูไลค์มากกว่ามึง วิธีการที่ไลค์เยอะคืออะไรคนนั้นอ่ะเขาถอดเสื้อใส่บิกินี่แล้วได้ยอดไลค์เยอะคนก็ทำตามพวกกูอยากมียอดไลค์เยอะแต่ในทางกลับกันแล้วอ่ะมันก็แล้วแต่ทางของคนคุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นก็ได้เพราะว่าไอคนที่เขาถอดเสื้อใส่บิกินี่ได้ยอดไลค์เยอะเขาอาจจะโปรโมทชุดว่ายน้ำเพื่อทำการค้าขายในที่เขาได้เงินกลับมาแต่ทางกลับกันคือ
อ่า อืมอืมอืม
ไลค์อะแดกไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
ผมนั่นมันคือเหตุผลที่ผมพยายามบอกว่าผมถึงไม่ค่อยได้แบบจอยกับโซเชียลเน็ตเวิร์กมากขนาดนั้นเพราะผมรู้สึกว่าความเปลือกความทุนนิยมมันอยู่ในนี้ค่อนข้างเยอะ
แต่อย่างหนึ่งนะอันนี้แต่จากโพสต์มาใช่ป่ะคืออย่างเราอ่ะเราไม่ได้สนใจเว้ยเรื่องยอดไลค์
อืม
แต่ที่เมื่อกี้เราคุยเรื่อง IG อ่ะจำได้ไหมว่าทำไมเราถึงแบบเออเราแม่งได้ยอด Follow น้อย
อืม
แต่รู้เปล่าว่าด้วยความที่เป็นนักแสดงอ่ะเดี๋ยวนี้สมัยเนี้ยอยู่ดีเขาก็จะถามเลยว่าคนตามเท่าไหร่
อืม
เพื่อเอามาขายงาน
ถูก
เออแต่จริงๆแล้วอ่ะยอดเนี้ยแม่งซื้อได้
ใช่
ยอดคนตามอ่ะคือซื้อได้ไงแต่เราไม่ได้ทำอ่ะเรารู้สึกแบบว่าทำไมกูต้องไปเสียตังค์เพราะอย่างนี้วะ
อืม อืม อืม
อะไรเงี้ยแต่ว่าก็เข้าใจอยู่ว่าถ้าจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเราซื้ออ่ะยอด follow อ่ะให้คนดูแบบว่าเฮ้ยเป็นหมื่นเลยนะ
อืม อืม
อาจจะได้งานเยอะขึ้นก็ได้แต่เราก็รู้สึกว่า
อืม
แม่งไม่ใช่ตัวเราอ่ะที่จะทำอ่ะ
อืม
เข้าใจอันนี้คือสิ่งที่ผม
เข้าใจป่ะ
อ่า
พยายามสื่อสารกับคนที่ดูอยู่ตอนนี้ครับคือผมแค่พยายามจะบอกว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ต้องการที่จะมาหาเงินหารายได้กับด้านนี้
ครับ
ยอดไลค์ยอดฟอลแม่งแดกไม่ได้อะพูดจริงๆเพราะฉะนั้นน่ะคุณไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องทำให้ตัวเองแม่งมียอดไลค์เยอะหรือยอดฟอลเยอะแต่คุณแค่อย่างเดียวคือคุณเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างยกตัวอย่างเช่นเล่น
ใช่ ใช่
Instagram อ่ะคุณก็แค่อยากให้เพื่อนคุณเห็นว่าคุณทำอะไรไม่จำเป็นต้องเล่น Instagram เพื่ออยากให้คนทั้งโลกแม่งรู้ว่ากูทำอะไรอ่ะมันคือคนละจุดประสงค์กันต้องผมว่าต้องวางจุดประสงค์ของตัวเองให้เจอมากกว่า
มาเห็น เออ ใช่ใช่ใช่
ควรมีนะวิชาแนะแนวโซเชียลเน็ตเวิร์กอ่ะผมว่าควรมีนะ โอเค
คำถามสุดท้ายก่อนจะจบ EP นี้เราอยากให้แต่ละคนบอกว่าตัวตนในโลกออนไลน์ของแต่ละคนอะพาตัวเองเจออะไรบ้าง
ไม่เจออะไรเลยสิ่งที่เดียวสิ่งที่ไปเจออย่างเดียวไปเจอผู้ชาย
มันก็
ไปเจอผู้ชายเท่านั้นเลย
relate ได้กันหลายคน
อ่ะ ก็มีมาเป็นบางแอปอ่ะมีอีกแอปหนึ่งแอป Clubhouse ก็ไปเจอเพื่อน ตั้งแต่ปีที่แล้วกุมภาจนปัจจุบันก็เจอตัวจริงกันแล้วแล้วก็เจอกันอยู่บ่อยๆ
อ่ะมาต่อจูนครับจูน
เลี้ยวอีกแล้ว
เพราะจูนพูดกันตรงนี้คือจูนโด่งดังประมาณนึงเลยนะในโลกออนไลน์
พี่รู้ได้ยังไง
พี่ก็พูดไปเรื่อยของพี่แหละพี่คิดอยู่เหมือนกันว่าจูนน่าจะโด่งดังแหละวะน่าจะโด่งดังแหละวะอ่ะมา
พี่ไม่รู้ ค่ะก็ส่วนใหญ่พามาเจอถ้าเอาในด้านดีๆอะนะคะพามาเจอ ศิลปินที่อาจจะแบบไม่ได้ดังแต่มีความสามารถคนที่ชอบอะไรแบบเดียวกับเราหรือว่าพาไปเจอโลกแห่งความแบบ สวยงามความเป็น inspiration อย่างจูนทำเกี่ยวกับ art ใช่ไหม การที่เราจะหาไอเดียหรืออะไรอ่ะเราก็จะได้รับจาก พวก social network แบบนี้ประมาณนี้ค่ะก็เลยคิดว่าเออมันเราอยู่ในโซเชียลให้เป็นอ่ะเราก็จะได้แบบพัฒนาตัวเองไปด้วยประมาณนี้ใช่
โอ้หนักนะ
โอ้เจอเด็กด่าไง
มันให้ทั้งข้อดีข้อเสียค่ะแล้วก็ให้ทั้ง ความรู้แล้วก็ให้ทั้งบทเรียน เนี่ยแหละค่ะได้รับความแย่ๆของคนได้รับบทเรียนได้เรียนรู้อะไรเพิ่มแล้วเราก็เหมือนมันก็ทำให้เราแบบโตขึ้นระดับหนึ่งแล้วก็เรียนรู้ที่จะอยู่กับความ
บทเรียน
ของคนในแบบต่างๆ
เข้าใจ อืม
พอเฮมาเจอเรื่องหนักๆในโซเชียลอ่ะมันให้เกราะป้องกันเฮแล้วก็ให้ความกล้าเหมือนให้เหตุผลให้เฮไปหาหมอจิตเภท
แพทย์
จิตแพทย์
เดี๋ยวเพศจะแย่แล้วนะ
โอ้ย
ไปหาจิตแพทย์อะค่ะมันเหมือนมันก็ให้ทั้งดีทั้งร้ายแต่เฮเป็นคนมองว่าทุกอุปสรรคมันคือโอกาสอีกประตูหนึ่งปิดอีกประตูหนึ่งจะเปิดเสมอ
แย่เลยนะ
อ๋อสำหรับผม
มีบทก่อนนะ
ถามว่าอะไรนะ
คำถามคือ <laughs> โซเชียลเน็ตเวิร์กเคยให้อะไรพี่บ้าง
พาเราไปเจออะไรบ้างคะคุณ
โซเชียลเน็ตเวิร์กพาไปเจอคนใน คนที่สนใจในแบบเดียวกันพาไปเจอเพื่อนเก่าครับแบบหมายถึงว่าแบบเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันนานเงี้ยอยู่ดีก็มันก็จะลิงก์ขึ้นมาแล้วก็ได้แบบว่ากลับไปเจอ contact ของเพื่อนเก่าแล้วก็ได้กลับมาคุยกันอีกอะไรเงี้ยครับที่บอกว่าเพื่อนมหนึ่งตอนที่เราเข้าโรงเรียนแล้วคนเนี้ยคือรู้จักคนแรกเลย
อืม อืม
แล้วก็เออรู้จักคนแรกแบบเป็นคนมาบอกว่าเฮ้ยนายชื่ออะไรนายเด็กใหม่ใช่ป่ะอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
เออจนจบม .6 ไม่ได้เคยเจอกันอีกแล้วอยู่ดี Facebook ก็ขึ้นมาว่าแบบเฮ้ย
นี่มุมนี้คนอายุมากเท่านั้นเลยนะเนี่ยที่มีเรื่องนี้
มึงงี้ ใช่แล้วก็ add ไว้แล้วก็รู้สึกแบบ มึงมีลูกแล้วเหรอวะ
โอ้
คือแบบภาพครั้งสุดท้ายคือเฮ้ยแบบโชคดีนะวันปัดฉิมหรืออะไรที่เขาเรียกเออแบบประถมเออปัดฉิมใช่ป่ะแบบเฮ้ยโชคดีนะขอให้เข้ามหาลัยนู่นนี่แล้วไม่เคยเจออีกเลย
ปัดฉิมปัดฉิม
อืม
เออแล้วตอนนั้นคือแม่ง18
อ่า
อยู่ดีมาเจอกันแบบเจอกันตอน 30กว่าคือแบบ
แล้วสุดท้ายได้กลับมาเจอกันอ๋อ
เกือบ 20ปี
เป็นไงบ้างวะมึงลูกกี่ขวบแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคอ่ะ
เรื่องของพี่โบ๊ทเป็นแนวแบบเหมือนแบบ friendship เนาะแบบเหมือนได้นัดพบปะกับเพื่อนเก่านัดพบปะกับเพื่อนใหม่ได้
ใช่
inspiration ใหม่ๆที่แบบเกี่ยวกับคนที่สนใจอะไรเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้ามุมของโฟลตมองว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยถ้าเกิดสมมติเอาแบบกว้างๆตอบแบบหล่อๆเลยนะแม่งคือการให้โอกาสคนแม่งคือเป็นสิ่งที่มันให้โอกาสกับคนอะไรใหม่ๆผมเชื่อว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ไม่มีทางหรอกที่เราจะได้เห็นคนคนหนึ่งพลิกชีวิตตัวเองจากแบบศูนย์อะไปถึงร้อยแบบข้ามคืนหรืออะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดถามว่าตัวโฟลตเองอะได้อะไรจากโซเชียลเน็ตเวิร์กมาบ้างหูก็เยอะ อ่ะเอาพูดแบบหยาบๆเลยอ่ะสาวแม่งมีอีกละต่อมาได้งานงานก็มีอีกละได้งานมาได้โอกาสในการทำงานอย่างที่ผมบอกผมก็รู้สึกว่าว่าได้รับโอกาสจากโซเชียลเน็ตเวิร์กค่อนข้างเยอะเหมือนกันได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆมาตลอดแล้วก็ได้ผมว่าได้ประสบการณ์ต่างๆนานามาและที่สำคัญผมรู้สึกว่ามันทำให้ คนที่ไม่ชอบอะไรบางอย่าง ได้อยู่กับอะไรที่มันมากขึ้นเช่นผมเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กละผมเกลียดการอ่านหนังสือมากแล้วผมรู้สึกว่าทำไมกูต้องอ่านแต่ในหนังสือว่ามันไม่มีบทเรียนแบบวิธีอื่นที่มาไอ้นั้นได้เหรอโซเชียลเน็ตเวิร์กนี่แหละเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยเห็นในเรื่องต่างๆมากขึ้นแต่สุดท้ายที่สุดแล้วครับผมก็มองว่าการใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กให้ดีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามมองโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์กับเรามากที่สุดถ้าเกิดสมมติคุณรู้สึกว่าการที่คุณเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันเป็นทุกข์กับคุณเมื่อไหร่ผมว่า
ดีท็อก
ตอนนั้นน่ะควรดีท็อกซ์ละควรหยุดเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กสักพักหนึ่งแล้วกัน
ใช่
จริง
อะไรแบบนี้แต่แม้ว่าคุณหยุดเล่นโซเชียลเน็ตเวิร์กยังไงก็ตามรายการนี้ดูได้เสมอแน่ แวะเข้ามาขายของเห็นไหมรายการนี้นะเข้ามาด้วยเสมอนะครับผมกับรายการ Sharemate นะฮะแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel dose นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปนะครับผมอ่ะแล้วก็ตามประเพณีตั้งประเพณีแล้วกันน้องจูนปิดท้ายคลิปให้ดีๆ
ค่ะก็ฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครคิดเห็นยังไงนะคะ คือรายการเนี้ยคนคิดเห็นต่างเยอะเหมือนกัน
ในรายการยังคิดเห็นต่างกันเลย
มา ใช่มาแบบว่ามาคอมเมนต์ได้ค่ะ เราจะได้พูดคุยกันแล้วก็รู้จักกันเผื่อว่าคอมเมนต์ของเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นแบบว่า inspiration ให้เราเนี่ยคิดเป็นคอนเทนต์ใหม่ๆ ในการพูดคุยครั้งหน้าด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์นะครับที่เข้ามานะฮะพี่เป้วัดดอนนะครับผมส่งแหนมเนืองมาให้2ถุงนะครับผมขอบคุณมากนะฮะเป็นมื้อกลางวันให้กับเราในวันนี้นะครับผม
โอ้ยปวดท้อง
<laughs> โอเค
อ่า